มาลองเล่นเกมใหม่กันบ้างนะครับ เกมนี้ มันก็จะเดาะเหมือนลูกปิงปองนะครับ เราก็เลื่อนไปซ้ายไปขวานะครับ ให้มันลงไปถึงฐานด้านล่างก็จะผ่านด่านนะครับ ด่านแรกก็ผ่านง่าย ๆนะครับ ด่านที่2นะครับ เลื่อนไปซ้ายไปขวานะครับ ชุบๆแต่ระวังอย่าให้โดนหนามนะครับ มันจะมีหนามสีน้ำตาลอยู่นะครับ ถ้าลูกบอล ลูกปิงปองนี้ลงไปโดนหนามก็จะ game over นะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ลองโหลดมาเล่นสนุกสนุกเพลินๆกันได้นะครับ มันจะมีหนามเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้ไปโดนหนามแล้วก็ให้ลงมา ฐานด้านล่างให้ได้ก็จะผ่านด่านนะครับ นี่เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนให้ ตรงกับช่องว่างนะครับ ลูกปิงปองมันก็จะลงมาเองนะครับ ด่านที่8แป๊บเดียวนะครับ ไปด่านที่8แล้วนะครับ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชุบๆหลบน้ำให้ดี เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว หลบๆเอาโห แต่ก็ผ่านมาได้นะครับ ด่านที่9ด่านที่10ชุบชุบ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ผ่านอีกแล้วนะครับ เด้งดีเหลือเกินนะครับ เราก็แค่เลื่อนหน้าจอไปซ้ายหรือไปขวาเองนะครับ ชุบระวังน้ำครับหลบครับ ชุบ ผ่านเรียบร้อยครับ ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ หลบน้ำหลบน้ำนะครับ ผ่านอีกแล้ว ง่ายไหมครับทุกคน ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ว่างๆนะครับ เล่นสนุกสนุกเพลินๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเรากันด้วยนะครับ ต้อม Channel คนชอบเกมนะครับ เราก็จะมารีวิวเกม ต่างๆนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เกมไหนไม่เคยเล่นเราก็จะลองโหลดมาเล่นกันนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ